สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย ตอนนี้ไม่มีสัตว์วิญญาณประเภทพืชในกองทัพสัตว์วิญญาณที่อยู่ภายใต้การนำของราชันหมื่นอสูรทางด้านเหนือของเมืองเสือไหลเคอร์นี่เป็นข้อกำหนดที่มหาจักรพรรดิมีให้นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันต้องจำเป็นหลบหนีสำหรับป่าใหญ่สิงโตหากขึ้นสัตว์วิญญาณล้มเหลวหรือแม้กระทั่งสัตว์วิญญาณประสบความสูญเสียอย่างหนักสัตว์วิญญาณประเภทพืชจำนวนมากที่ราชันหมื่นอสูรปกครองอย่างน้อยก็สามารถปกป้องกองทัพสัตว์วิญญาณเมื่อพวกมันถอยทัพกลับเข้าไปในป่าได้หงส์มรกตปีจีราชันหมื่นอสูรราชันหมีราชันอัคคีสามหัวตอนนี้เหล่ามหาสไลด์สี่ตัวจากป่าใหญ่สิงโตได้ปรากฏตัวขึ้นในสนามรบนี้สัตว์วิญญาณที่ทรงพลังสี่ตัวนี้ล้อมรอบเมืองเสือไหลเคอร์ซึ่งหมายความว่าสงครามระหว่างสัตว์วิญญาณและเมืองเสือไหลเคอร์กำลังจะเข้าสู่จุดสูงสุดแล้วเมืองเสือไหลเคอร์กำลังรอการเสริมกำลังและสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังทั้งห้าก็รู้ดีอยู่แล้วเมืองเสือไหลเคอร์กำลังถ่วงเวลาในขณะที่สัตว์วิญญาณกำลังต่อสู้เพื่อเวลาหากพวกมันสามารถบุกทะลวงเมืองเสือไหลเคอร์และทำลายโรงเรียนเสือไหลเคอร์ได้ก่อนที่กองกำลังเสริมจะมาถึงการเสริมกำลังใดๆก็ตามที่จะมาถึงหลังจากนั้นก็คงจะไร้ความหมายด้วยเหตุนี้สัตว์วิญญาณที่ทรงพลังทั้งสี่จึงตัดสินใจที่จะโจมตีเมืองเสือไหลเคอร์ราชันหมีปล่อยเสียงคำรามที่น่าตกใจมันอยู่ที่ฝั่งตะวันตกของเมืองเสือไหลเคอร์และฝ่ายของมันก็เริ่มบุกโจมตีเป็นกลุ่มแรกขึ้นกองทัพสัตว์วิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวเริ่มพุ่งไปข้างหน้าราวกับคลื่นยักษ์ผู้บังคับบัญชาอีก3ทิศทางก็ออกคำสั่งในการโจมตีเช่นกันตอนนี้เมืองเสือไหลเคอร์ถูกโจมตีจากทุกทิศทางราวกับคลื่นสึนามิโจมตีเมืองเสือไหลเคอร์นี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคลื่นกองทัพสัตว์วิญญาณเมื่อพวกมันเปิดฉากโจมตีอย่างเต็มกำลังความได้เปรียบเชิงจำนวนของพวกมันก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนผู้อาวุโสทั้งหมดของหอเทพสมุทรรวมตัวกันที่ยอดกำแพงเมืองแล้วพวกเขาและศิษย์ฝ่ายในกระจายไปตามกำแพงเมืองอาวุธวิญญาณสำรวจพื้นที่และปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อก็พร้อมสำหรับการต่อสู้พรหมยุทธ์เวลาสื่อสิงลอยขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วและเสียงของเขาดังก้องในขณะที่เขาพูดว่านักรบแห่งเมืองเสือไหลเคอร์อาจารย์และนักเรียนจากโรงเรียนเสือไหลเคอร์ข้าคือผู้บัญชาการเจ้าหน้าที่ป้องกันเมืองเสือไหลเคอร์ชูชิงกองทัพสัตว์วิญญาณกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเรานี่คือการต่อสู้ที่ไม่อาจถอยได้ผลของความล้มเหลวคือความตายไม่เพียงแต่พวกเราเท่านั้นที่จะต้องตายแต่พลเรือนนับล้านในเมืองเสือไหลเคอร์ก็จะต้องตายเช่นกันเพื่อเกียรติยศของเสือไหลเคอร์เพื่อตัวพวกเราเองจงแสดงความกล้าหาญและความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการต่อสู้ออกมาเขาตะโกนสามคำสุดท้ายด้วยความโกรธเสือไหลเคอร์จงเจริญเสือไหลเคอร์จงเจริญต่อสู้เพื่อความรุ่งโรจน์ของเสือไหลเคอร์อารมณ์ของพวกเขาถูกจุดประกายในบัดนี้ทุกคนจากเมืองเสือไหลเคอร์ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นทหารนักเรียนอาจารย์หรือผู้อาวุโสไม่ว่าพวกเขาจะมาจากฝ่ายในหรือว่าฝ่ายนอกพวกเขาต่างก็มีเป้าหมายเดียวนั่นคือการต่อสู้เพื่อบังคับขึ้นสัตว์วิญญาณให้ถอยกลับมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่พวกเขาจะมีชีวิตรอดในที่สุดพลังของเสือไหลเคอร์ก็ระเบิดออกมาในขณะนี้ภายใต้การบังคับบัญชาของซือซิงปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อได้ยิงออกไป เสียงทะลุทะลวงสะท้อนเป็นริ้วแสงพุ่งออกมาจากยอดกำแพงเมืองเสือไหลเคอลำแสงเหล่านี้กระจัดกระจายไปทุกทิศทางแม้แต่พลังของหงส์มรกตปีจีนางก็ไม่สามารถปกปิดได้จากทุกทิศทางในเวลาเดียวกันคราวนี้กระสุนปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อดูเหมือนจะทรงพลังเป็นพิเศษพวกมันไม่เพียงแต่ควบคุมพื้นที่รอบนอกกำแพงเมืองในระยะ5 กิโลเมตรเท่านั้นแต่ยังกระจายไปยังที่ไกลออกไปอีกด้วยใช่แล้วในที่สุดกระสุนปืนใหญ่วิญญาณวิถีของสำนักถังก็เริ่มยิงออกมากระสุนปืนใหญ่วิญญาณวิถีไม่เพียงแต่จะทรงพลังเท่านั้นแต่ว่าพวกมันยังสามารถควบคุมระยะทางไกลอีกด้วยสำนักถังได้จัดเตรียมกระสุนปืนใหญ่วิญญาณวิถีประมาณ 2,000 นัดและโรงเรียนสื่อไหลเคอยังมีกระสุนปืนใหญ่วิญญาณวิถีหลายร้อยนัดในระดับที่ต่างกันกระสุนปืนใหญ่วิญญาณวิถีถูกยิงออกไปมากกว่า500นัดในครั้งเดียวในบรรดา500นัดมีเพียง1 ใน 3เท่านั้นที่ถูกสกัดกั้นได้ส่วนที่เหลือระเบิดเสร็จสิ้นเสียงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวดังกึกก้องไปด้วยเสียงกรีดร้องของสัตว์วิญญาณในขณะที่กระสุนบางส่วนเหล่านี้ที่ถูกสกัดกั้นแรงระเบิดของพวกมันก็ยังเหนือกว่าระเบิดธรรมดาของปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อเมื่อกระสุนปืนใหญ่วิญญาณวิถีระดับ7ตกลงในหมู่สัตว์วิญญาณทันใดนั้นพื้นที่ทั้งหมดในรัศมีนั้นก็พังทลายลงรัศมีสีดำแพร่กระจายออกไปจนถึงเส้นผ่าศูนย์กลาง300 เมตรก่อนจะหยุดลงจากนั้นพื้นที่สีดำนี้ก็เริ่มบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงและมีสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนล้อมรอบบริเวณนี้กระแสลมที่เต็มไปด้วยรัศมีแห่งการทำลายล้างเริ่มแพร่ขยายออกไปอีกครั้งชื่อของกระสุนปืนใหญ่วิญญาณวิถีระดับ7นี้คือสายฟ้าแห่งนรกพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวของมันพรากชีวิตของสัตว์วิญญาณนับพันในทันทีในขณะที่กระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ4 5 และ6ที่เหลือนั้นจะอ่อนแอกว่าแต่ว่ากระสุนแต่ละลูกนั้นก็สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับกองทัพสัตว์วิญญาณด้วยเช่นกันในไม่ช้าสือซิงก็ค้นพบว่ากระสุนปืนใหญ่วิญญาณของสำนักถังทรงพลังยิ่งกว่ากระสุนที่ผลิตจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มันแทบไม่มีระดับ4และระดับ5ส่วนใหญ่เป็นกระสุนระดับ6และระดับ7พลังทำลายล้างรุนแรงมากและควบคุมพื้นที่ขนาดใหญ่จนเขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหลาดใจเนื่องจากการป้องกันของกำแพงเมืองอีก3ด้านนั้นค่อนข้างอ่อนแอจึงได้รับการเสริมความแข็งแกร่งเป็นพิเศษจากกระสุนปืนใหญ่วิญญาณวิถีตอนนี้สี่มหาสัตว์ร้ายต่างก็ตกตะลึงเมื่อเห็นกระสุนปืนใหญ่ต่างๆระเบิดพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่ามนุษย์จะมีอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้สัตว์วิญญาณธรรมดาไม่สามารถต้านทานอาวุธดังกล่าวได้เลยหลังจากที่ขึ้นลูกแรกของกระสุนปืนใหญ่วิญญาณวิถีระเบิดสัตว์วิญญาณมากกว่า 15,000 ตัวได้รับบาดเจ็บหรือถูกฆ่าส่วนใหญ่เสียชีวิตมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บความเสียหายหลังจากการโจมตีครั้งนี้มีมากกว่าความสูญเสียที่สัตว์วิญญาณได้รับจากการเผชิญหน้าครั้งก่อนมากสี่มหาสัตว์ร้ายตกอยู่ในความหดหู่ยังไม่อาจหลีกเลี่ยงได้พวกเขาทั้งหมดมีบุคลิกที่แตกต่างกันและปฏิกิริยาของพวกเขาก็แตกต่างกันไปเมื่อเทียบกับความหงุดหงิดของราชันหมีความหม่นหมองของราชันหมื่นอสูรความโกรธของราชันอัคคีตอนนี้หงส์มรกตปีจี้รู้สึกเย็นชาในใจของนางมนุษย์มีอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้อย่างไรมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ทว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถถอยได้อีกต่อไปเสียงของหงส์มรกตปีจี้ดังขึ้นมาว่าหงส์มรกตทุกตัวเริ่มการรักษาด้วยความสามารถทั้งหมดของพวกเจ้าจากนั้นไม่ไกลจากด้านล่างของนางก็มีร่างสีเขียวมรกตจำนวน100ร่างบินขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วพวกเขาเป็นหงส์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเขียวจ้าหลังจากที่พวกเขาขึ้นไปบนท้องฟ้าพวกเขาก็บินออกไป ทุกทิศทางในทันทีหงส์มรกตแต่ละตัวปล่อยขึ้นแสงสีเขียวอ่อนออกมารักษาสัตว์วิญญาณที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากการระเบิดของกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนวิถีหงส์มรกตพวกนี้มาจากสายพันธุ์เดียวกับปีจีตลอดหลายปีที่ผ่านมานางได้ปกป้องและเลี้ยงดูพวกเขาจนกลายเป็นทีมรักษาของป่าใหญ่สิงโตเหล่าหงส์มรกตขาดพลังป้องกันและมีเพียง100ตัวเท่านั้นพวกเขาไม่ควรปรากฏตัวในสนามรบเนื่องจากป่าใหญ่สิงโตไม่ควรจะสูญเสียพวกเขาได้แต่ทว่าปีจี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเรียกพวกเขาออกมาเนื่องจากตอนนี้พลังของนางเองยังไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเพื่อการรักษาอย่างไรก็ตามข่าวดีเพียงอย่างเดียวสำหรับกองทัพสัตว์วิญญาณก็คือกองทัพสัตว์วิญญาณแนวหน้าได้พุ่งเข้าหากำแพงเมืองเสือไหลเคอร์แล้วการโจมตีระยะไกลจำนวนนับไม่ถ้วนมุ่งเป้าไปที่ด้านบนกำแพงเมืองเสือไหลเคอร์แล้วก็ฝนดาวตกเหล่าวิญญาจารย์ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเปิดใช้งานเกราะป้องกันวิญญาณเพื่อต้านทานการโจมตีจากระยะไกลเหล่านี้เหล่าสัตว์วิญญาณหมื่นปีและพันปีกำลังโจมตีจากระยะไกลอย่างบ้าคลั่งพวกมันไม่เพียงแต่โจมตียอดกำแพงเมืองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกำแพงเมืองอีกด้วยการต่อสู้ได้มาถึงการต่อสู้ที่เข้มข้นตั้งแต่เริ่มต้นผู้อำนวยการเซียนสือซิงหันไปมองเซียนหลินเอ๋อหลังจากที่ปลดปล่อยทักษะวิญญาณความปั่นป่วนในกาลเวลาเซียนหลินเอ๋อก็กัดฟันแน่นแล้วนางก็ตะโกนออกมาว่ายิงกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนวิถีทั้งหมดอย่าได้สงวนไว้ด้วยระเบิดดังสนั่นขึ้นอีกครั้งเมื่อกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนวิถีเริ่มแสดงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของพวกมันลำแสงต่างๆเปล่งแสงออกมาทีละดวงและสัตว์วิญญาณจำนวนมากก็ตายไปพร้อมๆกันปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อยังคงยิงอย่างบ้าคลั่งจากด้านบนของกำแพงเมืองอาวุธวิญญาณและระเบิดช็อตที่โรงเรียนและสำนักถังจัดหาให้ถูกปลดปล่อยเข้าสู่สนามรบโดยไม่มีการสำรองใดๆเลยแต่ทว่าสัตว์วิญญาณยังคงมุ่งไปข้างหน้าและยังคงเข้าใกล้เมืองเสือไหลเคอร์มากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้สี่มหาสัตว์ร้ายที่ลอยอยู่กลางอากาศในที่สุดก็เคลื่อนไหวนอกจากหงส์มรกตปีจีที่เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆมหาสัตว์ร้ายอีก3ตัวกำลังบินขึ้นไปบนกำแพงเมืองด้วยความเร็วสูงไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นที่เคลื่อนไหวมหาสัตว์ร้ายทั้ง4ตัวยังมีสัตว์วิญญาณประมาณ 20-30 ตัวตามหลังพวกเขาพวกมันทั้งหมดมีความสามารถในการบินได้และพวกมันทั้งหมดก็มีการฝึกฝนอย่างน้อย 50,000 ปีบางตัวมีระดับการฝึกฝนมากกว่า 100,000 ปีกลุ่มนี้เป็นกำลังหลักที่แท้จริงของกองทัพสัตว์วิญญาณกองกำลังหลักที่สามารถกำหนดผลของการต่อสู้ครั้งนี้ได้พลังระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวของปืนใหญ่วิญญาณนวิถีทำให้มหาสัตว์ร้ายทั้ง4ตัวนี้ไม่มั่นคงพวกมันจึงได้ตัดสินใจโจมตีด้วยกำลังอย่างเต็มที่จากสี่ด้านที่แตกต่างกันหงส์มรกตปีจี้บินตามหลังสัตว์วิญญาณตัวอื่นๆไปทางกำแพงเมืองทางด้านใต้สัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งกว่า30ตัวบินอยู่ข้างหน้านางมีสัตว์วิญญาณ7หรือ8ตัวที่มีระดับการฝึกฝนอย่างน้อย 100,000 ปีมีสัตว์วิญญาณแสนปีในกลุ่มนี้มากกว่า3ด้านที่เหลือเนื่องจากว่าความแข็งแกร่งในการต่อสู้โดยตรงของนางนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแต่ว่าพลังเสริมและการรักษาของนางนั้นไม่มีมนุษย์คนใดสามารถเทียบนางได้เมื่อมีนางคอยสนับสนุนพวกมันจะแข็งแกร่งขึ้นเป็น2เท่าในอีก3ด้านแม้ว่าจำนวนสัตว์วิญญาณแสนปีจะน้อยกว่าแต่พวกมันทั้งหมดก็พุ่งเข้าหาเมืองภายใต้การนำทัพของมหาสัตว์ร้ายที่เก่งในการต่อสู้สัตว์วิญญาณที่พุ่งเข้าใส่เร็วที่สุดคือราชันหมีผู้ซึ่งมีอารมณ์ที่ดุร้ายรูปร่างและรัศมีอันยิ่งใหญ่ของราชันหมีเพียงอย่างเดียวก็ทำให้ทุกคนในเมืองเสือไหลเคอร์รู้สึกราวกับว่าถูกภูเขาถล่มทับในบรรดาผู้ปกป้องฝั่งนี้สมาชิก2คนของหอเทพสมุทรพรหมยุทธเทพสงครามเซียนหลินเอ๋อและสามีของนางเฉียนตัวตัวรองผู้อำนวยการสาขาอาวุธวิญญาณของโรงเรียนเสือไหลเคอร์ต่างก็เตรียมตัวเพื่อพบกับสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังร่างกายของราชันหมีนั้นใหญ่โตมากราชันหมีมีระดับการฝึกฝนมากกว่า 470,000 ปี ซึ่งก็หมายความว่าเขาแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิเหมันในตอนที่นางอยู่ในสภาวะสูงสุดมาตรฐานพลังวิญญาณของราชันหมีนั้นใกล้เคียงกับระดับ 97 ของอัครพรหมยุทธ์ถึงกระนั้นก็อย่าลืมว่ามันคือหมีสีทองเทพกรงเล็บสถานที่มีระดับการฝึกฝน 470,000 ปี พลังการต่อสู้โดยตรงของมันนั้นแข็งแกร่งมากแม้แต่พรหมยุทธ์สุดขีดทั่วไปก็อาจเอาชนะมันไม่ได้ราชันหมีผู้นี้คือสัตว์วิญญาณที่โหดร้ายในป่าใหญ่สิงโตที่ไม่มีใครกล้ายั่วยุเซียนหลินเอ๋อยืนสงบนิ่งอยู่บนเชิงเทินการโจมตีของสัตว์วิญญาณที่อยู่ใต้ไฟของนางถูกเฉือนออกเป็นชิ้นๆด้วยพลังไร้รูปแบบทันทีเมื่อพวกมันเข้าใกล้นางในระยะ100 เมตรการโจมตีของพวกมันก็หายไปในอากาศและไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆได้อีกต่อไปเซียนหลินเอ๋อมาถึงฝั่งตะวันตกของเมืองหลังจากที่นางสั่งให้ยิงกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนวิถีทั้งหมดเป้าหมายของนางก็คือเพื่อท้าทายราชันหมีเนื่องจากนางกดดันตัวเองมากเกินไปหลังจากมาถึงระดับ 95 นางเคยถามผู้อาวุโสเซียนว่านางจะไปไกลกว่านี้ได้อย่างไรผู้อาวุโสเซียนบอกกับนางว่ามนุษย์เป็นเหมือนภาชนะและมีเพียงแรงกดดันที่เพียงพอเท่านั้นที่จะสามารถกระตุ้นให้พวกเขาจึงจะมีพลังมากพอที่จะปลดปล่อยศักยภาพออกมาได้ในโลกปัจจุบันนี้จะมีสักกี่คนที่สามารถกดดันเซียนหลินเอ๋อได้ด้วยสภาพแวดล้อมของโรงเรียนสื่อไลเคอร์และสถานะผู้อำนวยการของนางพวกเขาจะไม่ยอมให้นางเสี่ยงภัยใดๆเลยแต่ทว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเมืองสื่อไลเคอร์ไม่มีทางออกเทพนารีสงครามผู้โบยบินที่เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ไร้ขีดจำกัดดังนั้นนางจึงคิดจะต่อสู้กับราชันหมีผู้มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดามหาสัตว์ร้ายทั้ง4ตัวที่อยู่ที่นี่เฉียนตัวตัวไม่ได้ยืนอยู่ด้านบนกำแพงเมืองเหมือนที่เซียนลินเอ๋อทำแต่เขายืนอยู่อย่างเงียบๆที่ด้านหลังกำแพงเมืองแต่มีคลื่นพลังวิญญาณที่รุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขาเช่นกันระดับการฝึกฝนของเฉียนตัวตัวต่ำกว่าเซียนลินเอ๋อเขาติดอยู่ที่ระดับ 94 มาเป็นเวลานานนอกจากนี้เขายังรู้สึกว่าเขาคงจะไม่สามารถก้าวข้ามไปยังระดับ 95 ได้หากเขาไม่พบกับปาฏิหาริย์ด้วยเหตุนี้เขาจึงทุ่มเทพลังให้กับการวิจัยอาวุธวิญญาณมากขึ้นนับตั้งแต่เซียนเจียววนมาถึงเขาก็ลดระดับความประพฤติลงและเขาก็กลายเป็นแขกประจำของหออาวุธวิญญาณของสำนักถังและเมื่อไม่นานมานี้ดูเหมือนว่าเขานั้นจะค่อยๆค้นพบเส้นทางที่จะทะลวงจากวิศวกรวิญญาณระดับ 8 ไปสู่ระดับ 9 ท้ายที่สุดแล้วเขาคือราชธินนามพรหมยุทธ์อย่างแท้จริงและเขาก็มีเหมือนวิศวกรวิญญาณระดับ 9 ของจักรวรรดิสุริยันจันทราซึ่งกลายเป็นราชธินนามพรหมยุทธ์โดยใช้วิธีการต่างๆพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งของเฉียนตัวตัวหมายความว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำได้เมื่อเขากลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 9 ขณะนี้มีกระบอกโลหะลายแถวหลากสีวางอยู่บนพื้นตรงหน้าเขามีทั้งหมด7ท่อและพวกมันมีความหนาความยาวและสีต่างกันออกไปในขณะที่แต่ละอันดูเหมือนจะมีลักษณะเฉพาะของตัวเองเขากำลังยืนอย่างสงบอยู่ด้านหลังกระบอกโลหะทั้ง7นี้ขณะที่เขาเฝ้ามองเซียนหลินเอ๋อที่กำลังยืนอยู่บนเชิงเทินอย่างเงียบใบหน้าของเขายังคงสงบนิ่งและมีผู้คนมากมายอยู่บนกำแพงเมืองด้านนี้กลุ่มนี้มีอาจารย์7คนจากฝ่ายในและมีผู้อาวุโสอีกคนจากหอเทพสมุทรผมด้วยลูกศิษย์บางคนจากฝ่ายในทันใดนั้นสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังที่บินอยู่บนท้องฟ้าก็มาถึงเมื่อเห็นว่าราชันหมีกำลังเข้าใกล้เมืองสือไลเคอร์ไม่ถึง1 กิโลเมตรเซียนหลินเอ๋อก็ตะโกนขณะที่นางบินขึ้นไปในอากาศราวกับลูกศรท้องฟ้าคือสนามรบของผู้แข็งแกร่งในระดับพวกเขาแสงสีแดงส่องวาบในดวงตาของราชันหมีเขาสัมผัสได้ถึงการยั่วยุอย่างรุนแรงจากเซียนหลินเอ๋ออย่างชัดเจนแม้ว่าสตรีผู้นี้จะมีคลื่นพลังวิญญาณที่ด้อยกว่าเขาแต่นางมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างที่ดึงดูดความสนใจเขาราชันหมีคำรามอย่างโกรธจัดขึ้นไปบนท้องฟ้าขณะที่มันกางแขนออกและร่างอันใหญ่โตของมันก็สั่นไหว ขณะที่มันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่เพียงเท่านั้นโครงร่างของมันใหญ่โตอยู่แล้ว แต่มันก็ยิ่งใหญ่โตขึ้นไปอีก เมื่อมันยกแขนขึ้นไปในอากาศกรงเล็บสีทองที่ยาวเหยียดก็โผล่ออกมาทันใดนั้นแสงสีดำที่คล้ายกับรอยแยกก็ปรากฏขึ้นรอบกรงเล็บของมัน มันยังไม่ได้ผ่าออกด้วยกรงเล็บที่แหลมคมของมัน แต่รัศมีที่แหลมคมของกรงเล็บของมันฉีกผ่านอากาศก่อนเปลวเพลิงสีเขียวที่รุนแรงปะทุขึ้นบนร่างกายของเซียนหลินเอ๋อร่างกายของนางสูงขึ้น เพียงในพริบตานางก็สูงขึ้นถึง 5 เมตร และนางก็สวมชุดเกราะสีขาวชุดเกราะของนางปกคลุมทั่วทั้งร่างกายของนางราวกับเกล็ดของนาง วงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วง สีม่วง2วง และสีดำ5วง วงแหวนวิญญาณ9วงผุดขึ้นจากเท้าของนาง ร่างกายที่ขยายใหญ่ขึ้นของนางทำให้นางดูอ่อนเยาว์ลงราวกับเด็กสาวอายุ 20 ปี และนางก็ยังเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ นี่คือรูปลักษณ์ที่แท้จริงของเทพนารีสงครามผู้โบยบิน วิญญาณยุทธของเซียนหลินเอ๋อคือมังกรเพลิงเขียว หรือมังกรอัคคีมรกตถึงแม้ว่าร่างกายของนางจะปลดปล่อยเปลวเพลิงสีเขียวออกมา แต่ว่าแท้จริงแล้วธาตุของวิญญาณยุทธของนางก็คือธาตุลม เปลวเพลิงเหล่านี้เกิดขึ้น หลังจากพลังงานประเภทลม ถูกแปลงและบีบอัดอย่างรวดเร็ว และมีคุณสมบัติในการสลายตัวอย่างรุนแรง มังกรเพลิงเขียว ถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของมังกรบิน และวิญญาณยุทธที่ทรงพลังของนาง อยู่ในระดับเดียวกับมังกรสีชาติของหนานซุยซุยและหนานชิวชิวได้รับการสืบทอดมาจากสำนักมังกรดินธาตุของมังกรสีชาติคือเพลิงผลาญและธาตุนั้นทำลายล้างทุกสิ่งโดยตรง ในขณะที่คุณสมบัติการสลายของมังกรเพลิงเขียว เน้นไปที่การผ่าและการกระจายมากกว่า ในทางทฤษฎี มังกรเพลิงเขียว ได้รับพิจารณาว่าเป็นทายาทสายตรงของมังกรทอง แม้แต่หอกในมือของเซียนลินเอ๋อก็เกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธของนางคล้ายกับหอกมังกรทองของวังซิวเอ๋อเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ